426 แรงม้าที่ล้อนะครับ
ที่ล้อเลย
สัตว์เที่ยงคืนนะเฮียติดคิวเฮียจูนเฮีย6
เที่ยงคืนแล้ว
ชั่วโมง
เฮ้ย สวัสดีครับผมรินทาสตรอเบอรี่เรซิ่งนะครับวันนี้หลังจากไปทำท่อมาเนี่ยไม่จบนะครับไปทำท่อมาไม่จบนะครับไฟเครื่องโชว์แล้วก็วิ่งไม่ค่อยออกมีแต่เสียงนะครับวันนี้ก็มาจัด remap ชุดใหญ่นะครับกับร้านเดี๋ยวนะ
The Tuner BKK
โอเควันนี้พี่ก็ติดทำไมนะ Ford Ranger Raptor ขอแบบพี่กฤษโทรหน่อยดิ
ไม่ได้
ดุดันไม่เกรงใจใคร
คันนี้ได้ไป400กว่าม้าใช่ไหมครับ
426 แรงม้าที่ล้อนะครับ
ที่ล้อเลยทำไมมันเยอะ
ตกใจอยู่เหมือนกันเยอะมากเยอะเกินไป
เยอะเกินไป
แต่มันออกมา 426 จริงๆฝรั่งโอ้
นี่ฝรั่งน่าจะชอบนะใช่ไหม
my god
โอ้ my god กูฟังกูยังโอ้ my god เลย400
เขาไปทำท่อมาท่อชุดนี้ค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าปกติอ่ะเราจะจบอยู่กันที่ 400 นิดนิด 405 ตัวที่น้ำมัน E20
อ๋อโอเค
นะครับแต่ว่าคันนี้เขาได้ท่อมีท่อมา
ทำท่อมาแต่เป็นท่อที่ไม่รีมูฟแคปเนาะ
ใช่ใช่ไม่รีมูฟแคท
ก็เป็น step
เป็น
หนึ่ง
ก็ยังถือว่าเป็น step หนึ่งอยู่นะครับ
step หนึ่ง 400กว่าเนี่ย
ใช่
โอ้โหโหด
แต่ว่ามันปลดปลายไม่ได้นะที่อันนี้มันเป็นการใส่กล่องเพื่อเพิ่มกำลังอย่างเดียว
อ๋อ
นะครับ ถ้าปลดปลายต้องรอมัน
โอเค
remap ได้ถ้า remap ได้น่าจะไปมากกว่านี้นะ
สุดยอดเลยครับไม่ได้เขาไม่ได้จ่ายนะกูจ่ายตังค์ทำเอง <laughs> โอเคนะครับรถผมก็ อยู่ในมือ tuner เรียบร้อยนะ
ศูนย์ก็ระเบิดแล้ว
น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องใช่ไหม เอาแบบ
ต้องน้ำมันเครื่องดีนิดนึง
อันนี้ก็คืออยู่กับ tuner นะครับชื่อดังก็คือคุณรอนนี่นะ คือผมมาจูนกับพี่รอนนี่หลายคันแล้วแต่ว่าเพิ่งเคยเจอหน้าครั้งแรกเลย นะครับขอแบบ step แบบ ขับซิ่งได้พี่แต่ว่าเครื่องระเบิดไม่เอา <laughs> โอเคนะครับก็ระหว่างรอพี่ฟอร์ดเขาเสร็จนะครับ เราก็จะไปเซเว่นกัน คือดีนะรอบนี้เซเว่นมีเซเว่นเปิดใหม่ฟังแล้วรู้สึกหลอนๆไหม
หลอนอยู่ พอสมควร
แล้วซีรีส์4คุณเนี่ยคุณจะไปถึงไหนฮะ
ก็
ซีรีส์4 โจจะไปถึงไหน
ไม่รู้สิเดี๋ยวว่ากันที
นะตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะฮะเราจูน E 20นะครับใช้มัน E 20แต่ประเด็นคืออะไรไหมทุกคน แต่ประเด็นคือตอนเนี้ยนะครับผมเพิ่งเติม 95 มาเต็มคาราเบลเลยนะเต็มถังนะต้องดูดออกหมดเลยนะแต่วันนี้มีเปลี่ยนเซ็นเซอร์ ABS ด้วยนะครับก็ถอดลอกมาโอเค มาตั้งแต่บ่ายนะเย็นแล้วทุกทีนะทุกทีใช่ไหมทุกทีเลยนะฮะทำรถกี่ทีก็มาบ่ายแล้วก็ฟ้ามืดนะ
มืดเลย
ครับ ระหว่างดูดน้ำมันออกนะครับเต็มคาราเบลเลย120 ลิตรต่อชั่วโมง นะครับรถผมเมื่อกี้เติมไป40 ลิตร น่าจะประมาณ 10-20 นาทีแล้วดูดหมดก็นะครับมาแล้วนะฮะ BMC Filter นะฮะ ผมมืดตอนเนี้ยมืดทำให้ครบทำให้จบมาให้เดียวทำให้จบนะฮะเดี๋ยวบีถ่ายแล้วมันเครื่องด้วยเนาะจะได้ไม่ต้องมาหลายรอบนะนี่กล้องใหม่นะเทียบกัน มืดแต่นะมันไม่มีไฟแล้ว
จะแน่นกว่ากองเดิมหน่อยครับ BMC
แต่โล่งกว่าแน่ๆโฟล์
ใช่ครับโฟกว่าแน่นอน
เดี๋ยวมาโยนไฟล์กันก่อนนะครับเดี๋ยว tuner จะโยนไฟล์ให้ก่อน
แต่งเต็มแล้วก็มีแฮปครบ
ครับ นอกจากคันนี้นะครับก็มีอีกคันหนึ่งนะฮะ Cayenne ปี21นะคาท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ
เตี๋ยวเป็ดครับวันนี้
เดี๋ยวเป็ดตอนนี้
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปวิ่ง test เก็บแคตตาล็อกกัน
โยนไฟล์เหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ไม่ถึง 5 นาทีนะ
โยนไฟล์ได้ไงเขียนไฟล์ใช่ก็มันก็เสร็จหมดแล้วไงเราเขียน
อันนี้เดี๋ยวไปวิ่ง test กันใช่ไหม
ใช่ที่มันเร็วเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือเราเขียนเสร็จแล้ว อันนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอน
แสดงว่าตอนที่ระหว่าง
install
รอทำเครื่องให้สมบูรณ์เนี่ยคือเขียนกันเลย
ถูกต้องเขียนเสร็จแล้ว
เยี่ยมเลยนะเดี๋ยวเราจะลองไปลอง test ดูนะครับ มีประสบการณ์นะมี tuner นั่งข้าง ได้ tuner ถือ GoPro ให้ก็ไม่ได้
มา ไม่ได้ ตึงนะ
ตึงมาก อีกสักรอบไหม
ได้ลองให้รู้ feel เลย เกียร์อะไรวะเนี่ยล้อฟรีเกียร์3ล้อฟรีเหรอ
เกียร์3ล้อฟรี
ได้อยู่ได้อยู่
ถือว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ บาร์5ไม่เกินนี้ไม่เกินบาร์ 5
1.4 1.5 ดีแล้วจังหวะโชคดีมากนะครับ dyno ว่างก็ได้จบวันนี้เลยเดี๋ยวไม่ต้องมาใหม่ มาแล้วมาแล้ว เสียงแม่งดังจริงนะจริง
ได้อยู่ได้อยู่แล้ว
จบคืนนี้นะครับ
จบคืนนี้เลย
จูเนอร์ลังจะนอนกี่โมงครับคืนนี้
น่าจะมีตี 3
ตี 3นะครับมีต่อคิว2คันใช่ไหม
อีก2คันมี Cayenne
อีก Cayenne M3
ใช่ M3 F80
นะอันนี้ก็มานั่ง F30 ก่อนเป็น M3 มโนนะ
ก็เดี๋ยวดู250หรือเปล่าถ้าไม่ถึง250 ก็เดี๋ยวไปตามหาพี่อาร์ตที่ทองหล่อ
ไม่ ต้องฉีดน้ำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไป มีลมเป่ามีน้ำเย็นฉีดนะฮะ261 261นะครับ torque ได้มา424แล้ว run แรกนะเรามาอยู่ run แรกกัน
รันเดียวจริงๆเลิก
run เดียวเลิกเลยเหรอ
<laughs> เลิก
อันนี้คือ complete เลย
ต้องพิดแล้วครับ ก็ target เราอยู่250
แต่อันนี้261ถือว่าเกินที่อยากได้มาเยอะเลย เดี๋ยวเรามาล้างหัวฉีดกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวเรามาล้างหัวฉีดอีกรอบหนึ่ง
โอเค
อันนี้เดี๋ยวเราใส่ไฟล์เดิมไฟล์ที่เราดูดออกมาจากตอนที่เราก่อนจูนเพื่อวัดแรงม้าเดิม
ก็คือเดี๋ยวมาดูวัดมาเดิมก่อนมาเท่าไหร่
ใช่ว่าม้าเดิมที่ทำท่อแล้วเนี่ยขึ้นมากี่ม้าคิดว่าท่อ
นะครับแล้วก็เทียบกันว่าที่จูน ท่อกับกอง
จาก ยูโรอาร์ต
ยูโรอาร์ต
จากยูโรอาร์ต
อยากวิ่งคลิกนะฮะ พูดบ่อยเนี่ยมีอะไรกับเขาเนี่ย
อ้าว สนิทกันครับสนิทกัน
สนิทกัน run 2ครับ run 2 run 2นะสีน้ำเงินนะก็คือกราฟ ม้าเดิมเนี่ย177 torque มา227นะฮะ รู้สึกว่าม้าสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่ารอบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ 80
5,780
โอ้ถือว่าขึ้นมาเยอะมากเลยนะ
ครับก็
เยอะมากเลยนะ
ใส่เท่าไหร่ อีก16ตัว ก็จะครบ100ม้า
โอเค ถือว่า happy
แต่แรงบิดอะ150นะ
แลนบิก เป็นไงฮะ tuner คันนี้จบง่ายไหมครับ
ทำมาเยอะมันก็น่าจะรวมตัวถ้ารถสมบูรณ์
นี่ ทำมาร่วมหลายร้อยคัน
ได้อยู่ได้อยู่ก็เหลือเก็บรายละเอียดตามแนะนำ
ครับผม
ครับผม
ก็จะมีผมนะไปเก็บงานก็คือจะไปล้างหัวฉีดต่อนะครับนี่ก็สบายแล้วขับยาวๆเรียบร้อยนะครับ run เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็มีนี่ M3 F80 นะมาจูน โอ้โห นะ เออ สวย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  เฮ้ยแต่เบาะสวยนะสีเบจ คือเบาะแบบนี้มันเป็นเบาะของ M เลย ฮะเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นนะ เออพวงมาลัยเหมือนกูเป๊ะข้างในเหมือนกันเป๊ะนะขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับนี่ หล่อมากเลย นี่นะครับพี่อาร์ตทอซิ่งอยากวิ่งคลิก
วันนี้เรามาจูนรถครับ
กี่โมงแล้วครับพี่ตอนนี้
สัตว์เที่ยงคืนนะเฮียติดคิวเฮียจูนเฮีย6
เที่ยงคืนแล้ว
ชั่วโมงขอชิ
เฮ้ยอันนี้ออกอากาศไม่ได้นะ เดี๋ยวไปตัดก่อน
เอาไหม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 
เป็นไงครับมาได้กี่โมงครับวันนี้
ผมมาตั้งแต่กี่โมงแล้ววะ4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม
ใช่มากเลย คือต้องหาเงินนะครับ
อันนี้คือเหนื่อยใจหรือว่าเหนื่อยเอวพี่
เหนื่อยเอว <laughs> ใช้เอวดู tuner ก็ใช้เอว tuner จริงๆอ่ะทำงานกลางวันก็เสร็จแล้วแต่แม่งที่ทำมัน
ไหมครับจริงนะ
คนดีคนดีครับ วันนั้นลูกค้าผมสวยหน่อยแหมจะเล่นลูกค้าผมวันนั้น <laughs> ลูกค้าผมก็
ที่กับ
ถ้าเมียรันฟังเชื่อนะนะ
อ๋อ
เอ้ยผมไป
<laughs> ไอ้เหี้ยสวยเลยอะ
มันมีกลิ่นมาตลอด
แล้วพนามันติดอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
ตอนนี้นะเที่ยงคืนตรงนะ
อ๋อมันต้องเปิด
กลับบ้านดีกว่านะครับทุกคน
มันติดคานค้ำใช่ไหม
ใช่ติดช้ำติดช้ำติดช้ำ
โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเรามาตั้งแต่บ่ายๆนะฮะก็โอ้โหแสบตา
ใช่ เที่ยวต่อเที่ยวต่อ
ไม่เที่ยวแล้วกลับบ้านแล้ว
อุ้ยยังเที่ยงคืนใครเขานอนกัน
นี่เลยเนี่ย นี่ดูนะเที่ยงคืน
เด็กๆเขานอนกันเที่ยงคืนน่ะ
ติ ห้าทุ่ม45นะฮะเดี๋ยวถึงบ้านไม่น่าจะเกินเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยไม่
โอ้ยเด็กๆเขานอนกัน ไอ้รุ่นนอนตีห้า
ยังไม่บรรลุนิติภาวะพี่
<laughs>
เที่ยวนี้แบบกานี่ห้ามเข้าเลยนะ
ใช่เหรอ
พกยาไม่ใช่
โอ้โห อัพมาแล้วเฮีย
กับ EP 2 นะครับผมขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับสิ่งที่ต้องทำเป็นเรื่องถัดไปเนี่ยก็คือเรื่องของช่วงล่างนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าตอนขากลับขับมาประมาณ170 180ถึง200ย่าน200ขึ้นไปเนี่ยรถเริ่มที่จะส่ายแล้วนะครับคิดว่าอาจจะต้องไปเปลี่ยนสตัดปรับเกลียวนะเปลี่ยนบูชปีกนกเปลี่ยนช่วงล่างให้มันดีแล้วก็รับกับแรงมาที่ได้มาอีกนิดนึงนะครับนั้นใน EP หน้าเนี่ยผมจะพาไปทำอะไรเดี๋ยวติดตามนะอย่าลืมนะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผม Rinta Strawberry Racing ด้วยนะครับ EP หน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ